ผมจะไม่ได้สรุปด้วยขอคนนึง
ศพยังเหลืออยู่มาห่อหน่อย
เรากลับไปครับมาเอา
ไม่ใครมีห่อไม่ฟังใครมีห่อเยอะมึงห่อไว้เลยนะให้เพื่อนมาหยิบใครมีห่อมึงไล่ห่อเลยไล่เพื่อนมาหยิบเอา
มานะเว้ยมันโดน EMP หาละ
ฟ้ารอพี่เอ็มบอลฟ้า
สามศพ
เร็วเร็ว
เรื่องเป็นแต่เมื่อวานไม่ได้แต่ลุงกลุ่มใหญ่
ไปก่อนไปก่อน
พี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
ว่าไงดิ้ง21ไม่มีห่อ21
14พี่เป่า14ผมห่อให้พี่ออกไปเลย14เป่า14เป่า14
นี่ไงดิ้งเอา
เนี่ยไปทำอะไรอ่ะ
จะไปออกนะเพื่อน
ไม่ต้องต้น
มา
ออกได้ออกไปเลย
ห่อหมดแล้วรับ
หมดแล้ว
ออกไปเลยไอ้เหี้ยอย่ารอ
ไม่รับไปคนเดียวเลยแล้วเดี๋ยวพาโจไปเบิกรถเดี๋ยวโจเล่น
ไม่เราไปเอาศพมาเร็ว
ไม่
ไปเอาศพมาไปเอาศพมา
มันหมดแล้ว
ไปเอาศพมานี่ไงศพไอ้บ๊อบนี่ไง
แล้วมึงไม่เอาไรโจมึงทำอะไรอะควาย
โถ่เย้เย้
เอารถดิ
ล้อขอบดิล้อขอบ
ไปขอบนะ
ไม่เดี๋ยวไปเอารถไงพี่บ๊อบเป็นอะไร
ข้างบนน่ะมึงไม่ไปพาวก่อนวะ
ขึ้น
เขาไปขึ้นเขาไป
มีเงินพาไหม
ไม่รถอยู่ในกาลาด
เฮ้ยจีโอไม่อยู่มาได้ปะ
ไอ้แล้วไอ้แก่มันไม่เอาศพวะ
ไปเฮ้ยเชี่ยรถหมอแรงอย่างไว้สัตว์
รถหมอแรงกว่ารถตำรวจพี่
โคแท็กอยู่
ไอ้อุโมงค์มาโดนไอ้มึงหามึงหนีไปเลยเดี๋ยวกูตัดให้หนีไป
มีสองคันนะไอ้โน่
พี่รถผมติดหลังกระดาษเมืองบนอ่ะดิมเลมีใครมาได้ปะ
โพกระท่อมโพกระท่อมโพกระท่อม
เมืองบนดิมเล
กูโดนล็อกมือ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 กูจะโดน
ที่ไหนพี่หลงที่ไหนที่ไหน
ไม่ตรงไหนวะไอ้
หลังกระดาษเมืองบนไอ้ตรงสะพานแตกอ่ะสะพานขาดอ่ะแล้วกูติดเสา
ติดแท็กนะกูเข้าเมืองนะเพื่อน
เอาไปชนให้ก่อนก็ได้
ข้างในโพท่อมเลยเหรอพี่หลง
ไม่เมื่อกี้ผมมันไม่มีเห็นศพเหลือเว้ยผมเห็นไอพี่บ๊อบมันถือผมนึกว่าไอพี่บ๊อบมันจะอุ้ม
ไป2-0นะพี่
ไม่เอา
เสาอะไรอ่ะอยู่เสาไหน
หลง
ออกกลับมามีตำรวจคันนึงนะ
พี่หลงโดนล็อกมือยิงได้ป่ะยิง
แบกไปยัง
ยิงมันปล่อยยิงต้องยิง
มันไม่ปล่อยนะ
มาศพแรกกูจะดำเนินการศพแรก
น้ำเหรอ
ตำรวจเข้าเมืองนะฟังกูโดนตำรวจเป็น10เลยนะทั้งฮอทั้งอะไรกูเอาเข้าเมืองนะ
เส้นไหนครับเส้นไหน
ปกติเลยหน้าคุกอยู่หน้าคุกตอนนี้
ในโพท่อมหน่อยช่วยในโพท่อมหน่อยไม่มีคนซ้ำเร็ว
มึงยิงไว้ดิเดี๋ยวกูจะวิ่งแอบในพุ่มแล้วมึงค่อยมาปลดกูมึงยิงไว้ให้
เอาสุดมันครบที่ไหน
GTO ใช่ไหมพี่ตอนเนี้ยซูเปอร์กับไอ้นั่นมัน
GTO นะผมรอด
อะไรแค่ไหนนั่งตกหมดเลย
พี่หลงรอดยัง
ยังเข้ามาช่วยหน่อยอีกคันนึงขออีกคันนึงคันเดียวคันเดียวคันเดียว
มาโดนหมดเลยใช่ไหม
กูไป
รอในเมืองเยอะมาก
รอแล้ว
กูเป็น10เลยเฮีย
มีรถอยู่ตรงหลังโพกระท่อมนะเหินอยู่ตำรวจรถ
ไอสัตว์รถใครดีๆมาเอาศพกูได้นะ
20มันปะวะ
ช้าเลยเฮีย
ตำรวจ
รถใครดำๆอ่ะเมื่อกี้ไอ้แผน
ของเรามีที20ดำนะพี่หลง
48 48 48
ค่ายทหารออกไปก่อนนะตำรวจ3 คันนะออกไปดิ
ไม่หลงมัน
มาหน่อยหน้าโพกระท่อม
มันไล่กูเนี่ยไอ้คิริโต
แตกยังแตก
มีแววเกมว่ะ
ตกแผนลงมาเล่นแผนกดให้แผน
รถออก
เดี๋ยวชนให้
เอามึงออกเว้ย คัดยางให้ก่อน
พี่หลงพี่อะไรครับ
สวยสวย
ผมอยู่ไปสองคนพี่หลงพี่หลงอยู่ไหน
ไม่มีใครมีห่อบ้างอ่ะ
ว่างเอามาให้หน่อยหน้าโพทอม
ไอตอนนี้แบร์อุ้มอยู่เปล่า
ต่อเลยเนาะ
ผมกลับไปให้
นะครับ
แอลอุ้มอยู่ป่ะอุ้มอยู่ไหม
อุ้มอยู่ครับอุ้มอยู่มีคนมาเอาได้ไหมผมจะได้ไปซื้อของให้เพื่อนด้วย
เออเอาคนถือศพแทนแบร์คนนึงดิ
แล้ว มีใคร
ไปรับ
ไหมคนว่า
ใครไม่ได้อุ้มมีถุงปะ
ใครเอาศพให้ผมไหมมา
โอ้มันเจอตอนนี้
เดี๋ยวผมเอาในกระดาษ
เฮ้ยเพื่อนมาเข่าค่ายทหารเพื่อนมาเข่าค่ายทหารไล่กูอยู่
หน้าโพกระท่อมโนหน้าโพกระท่อม
คานาเมล่าเฮ้ย รถยี่อะไรวะ
ฟังพี่โจมาตู้หมูโจมาตู้หมู
ได้ผมลงข้างล่างนะผมลงข้างล่างเอ้ยยังแตกอย่างหนึ่งพี่
มึงเซ็ตรถมารอตรงนี้เลย
ตัวหมูไม่ถึงอ่ะพี่แวนผมอยู่ฝั่งเส้นตกปลาเก่าอ่ะพี่แวน
โอเคโจพยายามมาค่ายทหารปะ
ได้ป่ะพี่หลง
ได้ให้ผมลงถนนใหญ่เลยปะผมเหินเขารอ
ขอค่ายทหารตำรวจเยอะ
กลุ่มใหญ่ไม่มีแล้วนะกลุ่มใหญ่ตอนนี้ไม่มีนะมีแค่แผนไปอุ้ม
ได้ไหมพี่หลงครับ
กำลังไป
รถนายอินอยู่ขอค่ายทหารนะรถนายอิน
พี่หลงไอ้ศพนี้เอาไง
เอารอโนเอาถุงมาให้มึงรอตรงนั้นเลยโนกำลังมาอยู่บอลต้ม
ตอนนี้อยู่ตรงอุโมงค์แล้วครับพี่ใกล้ถึงแล้ว
ตี
หน้าตรงข้ามโพทอมเลย
โจ
หลังพี่คือผมจะ
แป๊บนึงพี่อยู่เส้นเก็บเห็ดอยู่แถวเส้นเก็บเห็ด แตกสามผมแตกสามครับ
คนตำรวจใช่ไหม
ตัวหลุดย่านมันเนี่ย
พี่แวนอยู่พี่แวนผมลงถนนใหญ่หน้าอุโมงค์นะ
แต่รถมันไหนวะ
อุโมงค์ค่ายทหารถูกไหม
ใช่กำลังลงไป
ตำรวจตู่ส้ม
โอเคเจออุโมงค์ค่ายทหาร
ถึงแล้วอยู่ไหน
ขวา
รถนายอินอยู่ขอค่ายทหารนะแล้วก็อีก3,000ตำรวจ3,000
ผมอยู่เขาค่ายทหาร
มานะเว้ย
มัน
เอาไหมพี่หลงเดี๋ยวผมตามให้
ฟู200แล้วฟู
เพื่อนผมว่าหน้าอุโมงค์ตรงแยกอ่ะ
แผนอุ้มมาเลยนะแผน
โอเค
พี่
โจอย่าตกนะโจพี่มาแล้ว
ฟ้าอยู่ไหนวะไอ้ฟ้าไม่ได้อุ้มเหรอ
ผมนั่งอยู่กับไปสองคนไม่ได้อุ้มครับรอเก็บ
ไอพี่โทมาเลยทางเข้ากระดาษพี่ทางเข้ากระดาษ
เข้าเมืองมามันเข้าเมืองมา
ไอ้ไปฟ้ามา
หยิบจุดได้นะ
ไปฟ้า
ใครแม่กลุ่มใหญ่อะกลุ่มใหญ่มันเข้าเมืองเส้นแลนฟ้ามาเลย
ไปฟ้ากันทางไป
โรงพยาบาล
โจหนีไปโจหนีไปโจหนีไป
ขอด่วนขอด่วน
ตกพี่โตตกพี่โตตก
ผมซ่อมนะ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 
ตรงไหน
โตพี่โตพี่โตเล่น ขนาดไอ้โนขนาด
ฮอโคเคนนะ
พี่แวะช่วยน้องนะบ๊อบตามแบนบ๊อบ
ตัวไหนค่ายทหารพี่
กูแห่
ทางเข้ากระดานฝั่งริมเล
เคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่างนั้นเคลียร์อย่างนั้นเคลียร์
โอเคฝั่งไหนพี่เกียร์
ฝั่งที่ไฟเลยฝั่งที่ไฟเลย
ดรอปปะวะ
พี่โดนฮอแท็กอยู่
รีโหลดเหรอเอ้ยผมตกว่ะพี่โตเหี้ย
ริมเลตรงไหนอยู่
พี่แวนจะโดนป่ะให้ทิ้งศพไปช่วยไหม
ขนาดมาเจอเลย มาเจอเลย
พี่แล้วผมตกสองนะพี่ต้องมา
ใจเย็นถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วฝั่งที่ไฟเมื่อวานใช่ป่ะพี่แวน
โอ้ใช่ใช่ใช่มาเลย
ฝั่งขนาดฝั่งขนาด
ยิงเลย เป็นน้ำมึงอย่าลงรถ
กูทิ้งเคนนะ
กบด้วยกบด้วยกบด้วย
โอ้เฮียกูตก
ไปช่วยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
นะ GTO นะ
ผมไล่บัมกบไปให้อยู่นะ
คนรวย
ยื้อไว้นะยื้อไว้
พี่ดิ้งบ้านหัวใจนะ
คนรวยเป็นคนช่วยได้ป่ะตัวญาติเขา
ผมอยู่แลน้ำเงินอ่ะผมถือศพด้วยอ่ะพี่ถือศพเล่นมาหรอ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวยืนแต่มีญาติเขา
ไอ้ก๊อตไปช่วยได้ป่ะก๊อตตี
พี่หลงผมมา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 
ไอสัตว์พุ่มไหนวะ
ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
เลี้ยวขวาใช่
ไอ้โนไอ้โนมันเคลียร์ไอ้โนไปช่วยดิ้งกับพี่
เยอะกูโดนเยอะมากกูโดนเยอะมาก
บ้านคนรวยบ้านคนรวยบ้านคนรวย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
รถ
พี่หลงต้องมีคนห่อนะต้องมีคนห่อนะพี่ต้องมีคนห่อนะ
ไม่มีถุงอ่ะ
ผมมาห่อคนนึง
บ้านคนรวยบ้านคนรวย
พี่จะไปให้พี่ผมไปให้
บ้านคนรวยเลยแป๊บนึงเดี๋ยวที่จะไปลาน้ำตาให้ได้จะพยายาม
ตามนะพี่โอเคเดี๋ยวพี่ตาม
ตามมาพี่หลงพี่หลงใช่ปะเพื่อน
ใช่เพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยผมโดนเน็ตหลุดแล้วผมโดนเพื่อนมาช่วย แลนเหลือง ATK
พี่หลงเขาขอบแบบว่าเขานี่
เคลมเยอะนะทั้งฮอทั้งตำรวจเยอะนะ
ต้องช่วยพี่ดิ้งก่อน
โอเคเหรอ ใช่ใช่กูฉุก
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เลยน้อยนานที่สุด
น้องพี่ขอ5 ทีตัวเลย
ศพนะเอาศพหน่อยว่าใครมือว่างเอาศพไปเอาอะไร
แม่งเจอลายมังกรกินหมี่กู
โดนญาติกับตำรวจ
พี่โดนแล้วพี่โด
พี่อยู่แหลมฟ้าแหลมฟ้าบ้านเรา
ศพเหลือศพหนึ่ง โดนไปก่อน
นะตำรวจไปนะตำรวจตำรวจ
ญาติมาหลังนี่แลนกากีนังแลนกากีนังแลนกากีนัง
เฮ้ยพี่แวนตรงพี่อ่ะถ้าเข้าอุโมงค์พลังในเมืองมีตำรวจดักนะระวังนะ
วิ่งวิ่งเหรอวิ่ง
ใครจะ reset ของมานี่ได้ปะ
กูเห็นพี่มาไอ้โก้ไอ้โน่เห็นไอ้โน่กูเห็น
ที่ไหนที่ไหนแม่
เดี๋ยวบนเดี๋ยวบน
ตายวะไอ้ผมจะพังว่ะพี่มันชนทีเดียวเองอะ
คนนี้ไม่ใช่ปืนมีใครมือว่างไหมเอาศพน้อย
พี่โนไอพี่โนที่หลุด
เฮ้ยโผอยู่ไหนอย่างเงียบดิอย่างเงียบโผอยู่ไหน
แลนกากีนังแลนกากีนังหลังโรงแรมตัวทีตัวทีนะโรงแรมตัวทีสองคันสองคัน
อุ้มอยู่บ้านโจโจ้
รอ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 โอ้ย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 
ไอ้อินมาว่ะ
เฮียรถกูจะพังว่ะ รถแม่งก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงยื้อไปเลย คนที่ไม่มีปืนมีศพกันครบยัง
พี่พลอยอุ้มอยู่บ้านพี่พลอย
เลยตรงไอ้เนี่ยอะไรวะ
ถ้ามีใครมาเทรนรถได้ดีนะเพราะว่ามัน
หน้าแลนตันได้ไหมวิ่งถึงหน้าตันไหม
มันมีแต่คนมีศพอะเด็กเกียร์ไปมันจะโดนต่อเดี๋ยว
ไหนวะพี่
น้ำตาลไม่ถึงใช่ปะ
เอาไปทางไหนโน
ผมไปทางแลนฟ้าเหมือนเดิมพี่ผมแค่วนปั๊มไม่เฉยเมื่อกี้
หลุดก่อนโนรถมันเจ็บโนหลุดยัง
หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว
ที่เหลือไปรอช่วยเติมญาติญาติมาช่วย
ใครโดนบอกแวนหน่อยใครโดนอ่ะใครโดน
มีคนไอ้โกะไอ้โกะ
ข่าวใครวะตรงมะพร้าวอ่ะ
อยู่ไหนแล้วไอ้โกะ
กำลังเข้าเมืองไปอีกหนึ่งนะที่เส้นสาลา
ไอ้
ไอ้โกมันอยู่ขับขาว
ใครไม่ทำอะไรอ่ะที่ไม่ใช่ตัวไล่ญาติอ่ะมารวมกับพี่กลุ่มใหญ่แลนเขียว
หลุดแล้วใช่ไหมโกะหลุดแล้วใช่ไหม
ชนโง่ชนไอ้เหี้ยอย่างควาย
ใครขับไปทางเส้นสาลายมันมีตำรวจนะทางนั้นอ่ะ
ขับ GPO เหรอจับไม่ได้ใช่ไหม
ประชาชนแม่งชนกู
มีแค่ไปไก่ปลาบ้านที่ไม่ได้อุ้มหมามารวมแลนเขียวนะ
พี่หลงรีขอบไปบนตัว
ไม่ได้ในเมืองได้ใช่ไหมพี่
แม่
ใหญ่เลย
ในเมืองได้ไหมแม่
ขาวใครอย่าไปทางนั้น
ไอ้โน
ไอ้ก็เหลือกูเหลือแค่ฮอแต่กูอยากซ่อมรถอ่ะแม่ง
อยู่ไหนเกียร์อยู่ตรงไหนแบบโซนไหนประมาณไหนให้นึกออกหน่อย
อยู่โคเคนเลย
วัดใจซ่อมไปเลยมันซ่อมแป๊บเดียวเกียร์ถ้า
มันต้องไวมากเว้ยไอเกียร์
มันซ่อมแป๊บเดียว5 วิเสร็จแล้ว
หามุมลงดีๆอ่ะที่ไม่เสียเวลาลง
จอดฮอจอดฮอจอด
พี่โท
แท็กไอ้ก้า
ได้ไหมพี่โท
ใครอยากได้ศพไหมผมมีศพนะ
อะไรเบอร์5
ไหนพี่
แท็กหนังก๊อฟใครอ่ะไอ้ก้าหรือไอ้โม่
ไอ้ฮอมันจอดอ่ะ
เฮ้ยมึงเคลียร์ไอ้เหี้ยหลวดดิแม่งล็อกมือกูเข้าคุยอีกแล้ว
คานขาวอ่ะ
ต่อยแม่งหรอกใครวะไอ้ซูมเนี่ย
เดี๋ยวผมบอกให้
มีใครจะให้อุ้มป่ะพี่ผมว่า
ผมเดี๋ยวนะผมเดี๋ยว เจอโนได้ไหมเจอโนได้ไหม
ใครก็ได้อุ้มหน่อย
อยู่ขับประมูลพี่ใครจะอุ้มอ่ะข้อความมา55ได้ไหม
เดี๋ยวผมทักไป
ออกแล้วออกไปแล้วนะตรงจีพี่โน
ตอนได้ยังเกียร์ตรงไหน
รถมูลมันแลนเขียว
มาไอ้เขียวไปไหนต่อ
เกียร์อยู่ไหนเพื่อนมาหาแล้ว
ไปตรงยาวเลยตรงยาวไปร้านเสื้อผ้าตรงยาวเลย
เฮ้ยผมอยู่ริมเลย
หายแล้วมันหายไปแล้วแรงมาก
ไอ้ที่ส่งหายนะ
พยาศพอะ
พี่ลองเช็ครถหน่อยนะตรงนั้นมีรถอยู่
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
54109
แล้วใครเอาโทนี่อ่ะโทนี่คนเอายัง
เจอละเจอละวิดีโอด้วยพี่
พี่ลองเช็ครถก่อนนะรถหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทำอะไรพี่
8499อ่ะใคร
พี่ที่หลงกลุ่มใหญ่อยู่แลนเขียวป่ะพี่
ใช่มาเลย
ผมเจอมัน
ผมผ่านนะป่ะผมโดนตำรวจไล่อ่ะพี่ตัดตำรวจให้ได้ป่ะ
ไหน
แต่ว่ายางยังไม่แตก
พี่ริมเลบ้านซิกซิกเดี๋ยวผมวนล่อให้ล่อให้เรื่อย
ไอโนมาในฟ้าบ้านโนกูอยู่ในเมือง
ๆได้พี่ได้นะแต่ไม่รู้มันจะตามมา
ไอ้เพื่อนนะกลุ่มสี่ที่พี่วางไว้
จะรอให้พี่
โอเค
ส่งมาได้เลยขับส่งมาได้เลย
คนมือว่างอีกเปล่า
ส่งมาได้เลยพี่
มีใคร
ไอ้โม่ไอ้โม่ไปเอาหอยก๊อตดิโม่
ถึงอะไรริมเลแล้วพี่
8499ทีนี้ทำไม
ไอโนกูอยู่ในฟ้าไอโนกูอยู่ในฟ้าไอโนกูอยู่ในฟ้า
ผมจะรอให้ผมจะรอให้
ไอโนเดี๋ยวกูกลับขึ้นไปหา
ก็รออุ้มไปก่อนน้องเหลือ1 นาทีติด
ถึงแล้วถึงแล้วเลยมาพี่จะถึงมาที่เกแล้ว
กูมา
ใครมาเอาศพที่ผมข้อความมาได้
ส่วนเลยนะ
มาเลยมึงขับในปกติมา
โอเคโอเคในปกตินี่เห็นปะ
เอาศพออกไม่ได้พี่ไม่หาย
ครับกลุ่มใหญ่บ้างไหม
มึงโดนมั้ยเนี่ยตำรวจมันเข้ามาข้างใน
หลังแตกหลังขวาแตกโด
ไอ้เหี้ยมันจะมองหลัง
ไม่มีกรุ๊ปเบรกไม่มีกรุ๊ป
พี่ฟ้าถูกป่ะคะพี่ฟ้า
เป็นอะไร
หลังแตกหมดไอ้โดนหลังแตกหมด
อยู่หลัง
รถเหลืองว่ะพี่
ตามเพื่อน
อยู่ไหนผมอยู่รับเมือง
เจอเพื่อนมันอยู่ในแลบดีจี
ใช่แล้วครับ
โอ้ยเต็งว่ะมันจะมองหลัง
ไอ้นั่นอะ
ไอ้เหี้ยถุงนี่ก็ใหญ่ชิบหายไอ้เหี้ย
พี่บอยจากกระตุกพี่
แลบดีจีแลบดีจี
นี่ไงมาเจอเหินกูไง
ที่ไหนพี่
ดีไอ้เหี้ยเด้งกลับมาให้แม่งยิงไอ้สัตว์
มันเต็มเลย
เอาน้ำอีกโอ้พระเจ้าไอ้เหี้ยควาย
ผม
เจอญาติมันกับตำรวจ
ที่ไหนให้ที่ไหนผมจะได้ไปเอา
เงินน่ะ3,000 3,000แล้วน้ำเงิน
เยอะมากนะในน้ำเงินเยอะมากไอ้ตรงแถวตึกกระจกอะแถวตึกกระจกอะ
ไอ้ไปกับไอ้มาอยู่ไหนวะเนี่ยมาแล้วน้ำเงินดิ
ธนาคารใหญ่พี่หลงถึงแล้วถึงแดนเขียวแล้ว
มึงมาตรงที่เพื่อนบอกใหญ่อะ
เป็นเคสหรือเปล่า
ที่ไหนครับเล่นได้ปะเนี่ยพี่หลง
ครับผม
ตรงแวน
เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
ได้เล่นได้พี่หลง
เดี๋ยวผมไป
แต่ว่าพี่ต้องมาใกล้ใกล้ผมมากกว่านะ
โดน
ใครโดน
สองยางแล้วนะในเมือง
กลุ่มใหญ่เราอยู่ไหนครับตอนนี้
มาเลย
ใหญ่ไปเขาแลน้ำเงิน
เขาแลน้ำเงินอ่ะ
พี่พลอยดิพี่พลอยเป็นไรอ่ะย่ามันเยอะใช่ปะ
มันมีแค่มึง
วิ่งไปมันก็ไม่รอดหรอกคนดูมันมีรถเว้ย
กำลังไปนะ
อยู่เยอะมากแลน้ำเงินพี่หลงไม่หลงยังไม่ได้แทงกับพี่โน
ประมาณ
เฮลสวยพี่
จะโดนซ้ำนะ
ไม่มันย่ามันเยอะ
เขาพูดที่อะไรวะ
จะโดนซ้ำนะตอนนี้ใจเย็น
เฮ้ยบอยใส่โดนนะแลน้ำเงินพี่หลงมากูใหญ่มาพี่หลงมา
หรือบนเขา
น้ำเงินเลยทางเข้าทางเข้า
ครับ
ตายแล้วตายแล้วเพื่อนตาย
เด่นเล่นรับไม่ดีเด่น
ไปอยู่ไกลๆนะ
เสาซี่เจอเสาซี่เพื่อน
กี่นาทีเข้ามาแล้ว
ตกสองผมตกเหมือนกัน
ยังรออ่ะช็อตแรกยังรออ่ะไอ้เหี้ยช็อตที่ทิ้งเหินลงไปอ่ะ
กำลังไปอยู่ร้านเสื้อผ้าแล้ว
คนที่ไอ้ที่ได้อุ้มมาสี่คนน่ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่สู้แต่วันนี้ได้มึงเห็นที่อะไรสัตว์ไอ้เหี้ยแก่
เอาวะคือที่ไหนวะ
ไอ้สัตว์น้องโดนด่าไม่ใช่แต่บนเหตุไอ้เหี้ยทุเรศไอ้ควาย
ไปเอาหน่อยกูดูอยู่
ไปอยู่ไปเติมอยู่ไปเติมอยู่
ไม่ทำอะไร
อันนี้ห่อกี่โมงเนี่ย
เขาดีจีอ่ะ